วันนี้ก็มาดู พริกที่ ใบเหลืองๆจากการที่จะเกิดเป็นดินเป็นกรดเพราะว่าฝนได้ตกลงมาล่วงหน้า นี่ครับใบเก่าที่เหลืองๆยังไม่หลุดร่วง ใช้ไปแค่ เราได้ใช้ขี้เถ้า จากเตาถ่านมาโรยรอบ นี่ครับใบยอดใหม่ขึ้นมาแตกมาใหม่เขียว แต่ใบล่างที่เคยเป็นที่ให้ดูครับ ก็จะหลุดร่วงไป ใช้ขี้เถ้าเพราะว่า น้ำฝนที่ตกมาอาจจะมีความเป็นกรดทำให้ดินเป็นกรด เชื้อโรคเชื้อรา ก็เกิดในดินได้ทำให้ราก พืช ดูดซับมาเชื้อราไม่ดีทำให้พืชผัก ออกใบเหลือง เมื่อใช้ ขี้เถ้าหรือน้ำหมักขี้เถ้าก็ได้ครับมาโรยรอบๆประสิทธิภาพก็ทำให้ดินเป็นด่างเป็นกลางขึ้น คืออยู่ระหว่างค่า pH 6.5 ถึง 7 เชื้อราก็ ทำอันตรายไม่ได้ครับ เพราะว่าดิน มีค่าเป็นกลางพริกก็เลยออกมาแบบนี้ นี่ครับโรยไปที่ทำคลิปไปเมื่อ2 วันก่อน ฝนก็ไม่ตกมาอีกนะครับได้แค่ครึ้มๆ ตกไปเมื่อ 2-3 วันก่อนนี้วันเดียว เราก็หมักดินไว้ ทั่วไปเตรียมพร้อมเพาะปลูก นี่ครับหมักดินไว้โดยสับหญ้าที่เห็นอยู่แนวนี้ จะสับผสม นี่ครับหญ้าเก่าๆอันนี้เป็นหญ้าใหม่ที่เกิดขึ้นมาแต่เป็นหญ้า แบบนี้ถอนง่ายครับคุมดินไว้ก่อน เมื่อไหร่ฝนตกเยอะค่อยเอาออก หญ้าเก่าเราผสมกับดินแต่นี่ก็เอามาคุมโคนต้นพริก เป็นพริกหอมครับที่ว่าถอนมาจากที่อื่นดินไม่ติดราก แต่เราก็ สามารถ ทำให้ต้นเขาโตได้ เอามาต้นแค่สัก3 นิ้ว 4 นิ้วเอง ตอนนี้ก็ โตมากขึ้น ผ่านหน้าแล้งมาด้วยน้ำก็ไม่มีจะลดเพราะว่าน้ำเค็ม ผ่านอุปสรรคมาเยอะครับแต่พริกก็เอาตัวรอดได้ อีกทั้งจะเจอปัญหาใบเหลือง เพราะสงสัยว่าดินเป็นกรดจากน้ำฝนที่ตกลงมา ก็มาถูกทางครับใช้ ขี้เถ้ามาโรยเฉยๆเอาน้ำราด ดิน ผ่านไปแค่ 2-3 วัน เขาก็ ใบเขียวยอดใหม่ใบเขียวไม่มีเหลือง ก็ฝากไว้ครับ คลิปที่ทำสดๆได้ผลจริงค่อยเอามาลงครับนี่ครับ